สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับไทยจุฬานะครับผมวันนี้ว่าจะแวะมาทักทายท่านผู้ชมนะครับ สั้นๆนะครับ ไม่ได้ทำคลิปยาว จะไม่ได้ทำคลิปตีมีดนะครับ แต่ว่าผมจะเอาคลิป นี้มาให้ดู เพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ ให้ความรู้กับคนที่ เข้ามาดูมาชมนะครับ ว่าให้ดูในฐานะว่าดาบโบราณไม่ได้ อะไรเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์อะไรขนาดนั้นว่าสมัยไหน อะไรยังไงก็เจ้าของก็จะเป็น ตาทวดของผมอีกทีหนึ่งนะครับ นะตีใช้กันเองนะครับ เมื่อก่อนดาบประจำชนเผ่าผู้ไทยแต่ก่อนมันมักจะเป็นดาบสั้นนะครับ ก็บางเล่มอาจจะยาวกว่านี้ แต่ก็ไม่เกินคืบหรอกครับ มันส่วนมากมันก็จะเป็นปลายตัดแบบนี้ไม่ใช่ว่าดาบหักนะครับ เป็นปลายตัดแบบนี้เป็นเจตนาการสร้างมาแบบนี้ ลายก็จะประมาณนี้นะครับ ลาย จะมีช่วงโคนแล้วก็วิ่งลายเส้นตรงเป็นคู่นะครับ ลายเส้นคู่มาแล้วก็จะมีลายเว้าเล็บแล้วก็เครือเถานะครับ เป็นเครือเถาเครือลายเครือตำแยนะครับตำแย หรือหมามุ้ยนะครับ เป็นคล้ายๆไอ้เม็ดหมามุ้ยนะครับ ต้นตระกูลของผมตีเองนะครับ ไทยจุฬาไม่ใช่ว่าตีเหล็กตีมีดมาวันนี้เมื่อวาน ผมเป็นรุ่นที่3แล้วนะครับ เท่าที่สืบ เช็คประวัติศาสตร์อะไรได้ เช็คประวัติ ของคนในตระกูลนั่นแหละนะครับ ไม่ใช่ว่านั้นโทษที อาจจะพูดผิดไปหน่อยนะไม่ใช่ว่านั้น <laughs> ไม่ได้ว่าอ้างอิงประวัติศาสตร์อะไรแต่ก็ไม่ได้นั่น ก็เป็นดาบต้นตระกูลของผมนะครับ ที่แรกมันก็สนิมเยอะนะครับ ถอดแทบจะไม่ออกนะครับ ผมก็ได้รับพอให้เห็นลายนะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นลายนะครับ ว่าแต่ก่อนเขาสับลายตีลายกันยังไง ลวดลายประมาณไหนนะครับ ลายของชนเผ่าผู้ไทยแต่ก่อนมันจะเป็นเอกลักษณ์แบบเป็นลายเครือเถาแบบนี้แหละนะครับ ปลอกคอทองเหลืองนะครับ ด้ามเปิดง้างหน่อยผมก็ซ่อมนะครับ ติดกาวติดอะไรลงไป อนาคตผมอาจจะซ่อมเอาอะไรมาพันนะครับ พันด้าม แต่ก่อนมันก็คงมีพันแหละนะครับ แต่ว่ามันหลุดล่อนหายไปตามกาลเวลานะครับ ส้นด้ามก็เป็นทองเหลืองนะครับ หุ้มด้วยทองเหลือง ปลอกคอทองเหลือง กาดทองเหลือง จากโคนตัวนี้ไปหาปลายนะครับ ไปหาปลายตรงนี้14 นิ้ว ความยาวตั้งแต่ส้นด้ามถึงปลายตัดตัวนี้22 นิ้วนะครับ ความยาวตลอดนะครับ ไม้ก็คงเป็นไม้เก่งไม้เค็งนะครับ ภาษากลางจะเรียกอะไรไม่รู้ ไม้เก่งไม้เค็งแถวบ้านผม แต่ก่อนเขาก็ใช้ทำเพลาของเกวียนนะครับ เกวียนไม้เกวียนโบราณนี่แหละนะครับ ใช้วัวลากนะครับ ใช้วัวลากจูง ตัวนี้จะเป็นแหวนเล็กๆตัวนี้นะครับเส้นใยเล็กๆเอามาถักจะเป็นหวายนะครับ ดูได้ชัดว่าเป็นหวายนะครับคือดูออกนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะดูไม่ออกนะครับ แต่ผมดูรู้อยู่นะครับเป็นหวายนะครับเหลืออยู่4วงล้มหลวมด้วยนะครับ ถ้าเอาขึ้นมาตรงนี้มันหนานะครับมันก็อาจจะแน่นนะครับแต่ว่าผมไม่เอาขึ้นหรอก แน่นมากไปเดี๋ยวมันขาดหลุดลุ่ยออกนะจะเสียความเก่าความอะไรซะเปล่านะครับก็เลยไม่ได้นะ ฝักก็ประมาณนี้นะฮะ ตัวดาบก็จะมีโค้งพอรู้นะครับ ไม่ได้โค้งมากนะครับโค้งพอรู้นะ โค้งแหงนขึ้นด้านบนหน่อยหนึ่งโค้งพอรู้ไม่ได้โค้งมากมาย ส่วนด้ามก็ กระชับมือดีในการจับนะ การตีเหล็กนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นมา ผมตีเหล็กเป็นรุ่นที่3นะรุ่นที่3บอกไปแล้วละมั้ง <laughs> เป็นรุ่นที่3นะครับในการตีเหล็กไม่ใช่ว่าตีวันนี้เมื่อวานนะ แวะมาทักทายกันด้วยดาบเก่าดาบสั้นโบราณ แต่ก่อนก็ตาทวดอะไรของผมก็จะสะพายนะครับ สะพายนะในการ ค้าวัวค้าควายนะครับเมื่อก่อนก็คล้ายๆกับหนังเรื่องนายฮ้อยทมิฬนั่นแหละนะครับก็เป็นดาบคู่กายของเขานะครับ ไม่ได้ยาวมากสะพายแล้วก็จะมีใส่เสื้อหม้อห้อมทับ ด้านนอกนะครับ ขออภัยนะครับเสื้อผ้าจะมีเหงื่อหน่อยเพราะว่าผมออกมานาแล้วก็ตัดหญ้าไปนะครับก็มีเหงื่อบ้างนะครับไม่ว่ากันนะครับธรรมดานะครับคนเราก็ต้องมีทำงานบ้างนะครับ ทำงานทำการบ้างฝุ่นก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ กระแทกเข้าไปอย่างนี้ก็ ยังมีฝุ่น ล่องลอยขึ้นมานะครับ ในการมัดก็นะเดิมๆตั้งแต่โบราณตัวนี้ก็จะเป็นดอกบัวแล้วก็เป็นพู่หน่อยแต่ว่าหลุดลุ่ยไปตามกาลเวลานะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ ฝากด้วยนะครับถ้าท่านไหนที่ว่าเข้ามาดู บ่อยแล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้ไม่พลาดนะครับ บางคนถามหาขั้นตอนการชุบการทำฝักทำอะไรเข้าด้ามอะไรยังไง ก็ ทั้งที่ดูมาก็เห็นคอมเมนต์มาหลายคลิปอยู่นะบางคนก็ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนด้วยเวลาคลิปใหม่ ผมอัปโหลดลงไปมันจะได้เด้งขึ้นมาเตือนนะครับจะได้เข้าไปดูกัน ทุกๆคลิปนะ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม